อ่ะ โอเค วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการนะครับ <laughs> ในการ หากินกับ corregtion zigzag เนาะ corregtion zigzag อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวผมให้ดู ภาพใหญ่แล้วกัน time frame day 1 วัน อันนี้คือกราฟ OMG นะครับ กราฟ OMG เนาะ อ่ะ โอเค corregtion zigzag เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันจะมีการทิ้งตัวของราคาครับ อย่างรุนแรงครับ เนี่ย เห็นปะ มันจะไม่ค่อยๆไต่ลงนะ มันจะไม่ค่อยๆไต่ลง มันจะทิ้งตัวทิ้งดิ่งอย่างรุนแรงครับ อย่างเงี้ย ทิ้งดิ่งเลยนะครับ แล้ว เกิดการ retest ที่เป็น ตรงเนี้ยมันจะเริ่มด้วย ABC เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน A อ่ะ นี่ ตรงนี้จบ wave 5 ลงมาเป็น A ขึ้นไปเป็น B แล้วก็ลงมาเป็น C ตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ A B C ตรงนี้ อ่ะ แล้วคราวนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น corregtion zigzag ก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเกิดการทิ้งตัวของราคาลงมานะครับ แล้ว การ retest ขึ้นมาเป็น wave B เนี่ยต้องไม่เกิน 38.2 ครับ จะอยู่ประมาณ 38.2 ถึง 50% ต้องไม่เกินนี้เนาะ เออ อ่ะ วัดดู อ่ะ นี่ชน 38.2 พอดีเลยนะครับ นี่ อ่ะ แล้วก็เกิดการปรับตัวของราคาลงมาอีกนะครับ อ่ะ เนี่ย เห็นไหมลงมาอีก ลงมาอีกแล้วไอ้ตรง C เนี่ย ตรง C เนี่ย ของ corregtion zigzag เนี่ย ก็คือ C ต้องต่ำกว่า A นะ C ต่ำกว่า A หมายถึงว่า อ่ะ ตรงนี้คือ A นี่คือ A นี่คือจุดต่ำสุดของ A นะครับ แล้วขึ้นไปเป็น B แล้วลงมาเป็น C เนี่ย ต่ำกว่า A เนาะ เออ ต่ำกว่าจุดต่ำสุดของ A นะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยก็คือ confirm กันเป็น corregtion zigzag นะครับ แล้วเอฟเฟกหลังจากการเกิด corregtion zigzag อะ <coughs> แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือตามทฤษฎีอ่ะเขาจะบอกว่ามันจะ retest ขึ้นไปอ่ะ จาก correction ที่มันเกิดอย่างเงี้ย จะเกิด wave ด้านตรงข้ามอ่ะ ไม่น้อยกว่า 78.6 ถึง 81% นะครับ เป็นอย่างน้อยเนาะ อ่ะ เนี่ยครับ อันนี้คือการหาเป้าหมายของเรานะครับ อ่ะ สมมุติเราเห็นตรงนี้ เราเห็นตรงนี้เนาะ เนี่ย จบ wave ปึ้งเนี่ย เรานับ wave ย่อยตรงนี้แล้วว่า เออ A B C A B C ตรงนี้ 1 2 3 4 5 อ่ะ อันนี้คือเวลาเรานับขาย่อยเนาะ มันก็จะเป็น 5 3 5 5 3 5 นะ รหัสภายในของไอตัว zigzag นะครับ พอนับมาได้ 5 3 5 แล้วเนี่ย 5 3 5 มันคือไง นับให้ดูอีก ในเนี้ยเราก็ต้องย่อ time frame ลงไปดูนะครับ อาจจะเป็นใน time frame 4 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เข้าไปดู wave ย่อยมัน ตรงนี้มันก็จะเป็น 1 2 3 4 5แล้วตรงเนี้ย มันก็จะต้องเป็น อันนี้มันก็ต้องเป็น A B C correction ลงมาตรงนี้ก็ต้องเป็นรหัส 5 อีกนะครับ 1 2 3 ไม่ใช่ 4 5 3 น่าจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย 1 2 3 4 5เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะครบ ตามหลักของ zigzag เนาะ ก็คือจบตามหลักของ zigzag นะครับ จบที่ wave 5 ตรงนี้ เกิดสัญญาณของ ไอตัว ฮาชินะครับ ตัดขึ้น นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้เราคิดไว้เลยว่ามันอาจจะจบ wave ตรงนี้แล้วนะ จบ wave zigzag ตรงนี้แล้วขึ้นเป็น wave ถัดไปแล้ว เพราะเรานับ wave มาได้ ครบแล้ว ครบตามหลักทฤษฎีแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นเป็น correction zigzag นะครับ เราจะเห็น correction zigzag เนี่ยแบบเนี้ย correction zigzag พอเราเห็นเป็น correction zigzag แบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราจะทำก็คือ วัดหาเป้าหมายครับ จากตรงเนี้ยเราเปิด long position เนาะ ตรงเนี้ย ลอง เปิด long ตรงนี้เนาะ แล้วเราจะหา target นะครับ ก็คือให้เอา Fibonacci นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยการปรับฐาน Fibonacci เนาะ มาวางจากจุด เริ่มต้นของ correction zigzag นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ ตรงยอดของ wave 3 ตรงนี้เนาะ ที่ผมเขียนไว้เนาะ ตรงนี้ แล้วก็ ลากมาที่จุดต่ำสุด ของ ไอตัว correction zigzag นะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ จุดต่ำสุดตรงนี้เนาะ และคราวนี้ target ที่เราต้องการก็คือจะอยู่ตรง 78.6 ถึง 81% นะครับ นี่ตรงนี้เราก็ ลากไว้เลย ลาก target ไว้เลยนะครับ โอเค ตรงเนี้ยเห็นไหม เราก็จะได้เป้าหมายนะครับ เราเปิด long มาจากตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือ target ของเราเนาะ ราคามันก็วิ่งวิ่งวิ่งมาเนาะ วิ่งมาชน target อ่ะ ตรงนี้เราก็ take profit ไปครับ ตรงนี้เราก็ take profit ไปนะครับ ผมจะตั้ง 78.6 ตลอดนะ เพราะว่ามันใกล้ที่สุด มันปลอดภัยที่สุด เพราะบางทีไอ้ 81% อ่ะ มันแค่มาแตะๆเฉยๆ อย่างสมมติถ้าจะตั้ง 2 ชิ้น 2 ครั้งแบบเนี้ย เราก็ตั้งไว้เลยเนี่ย 78.6 เนี่ย สัก 80% 70% อ่ะ แล้วที่เหลือ 20% 30% เราเอาไปลุ้นที่ 81% ก็ได้ครับ หรือว่าไม่อยากเสี่ยงก็ตั้ง 100% ที่ 78.6 เลยก็ได้ครับ อ่ะ เนี่ย แล้วตรงเนี้ย เราก็จะเห็นว่า โอเค อันนี้มันขึ้นไปทำ wave 5 แล้ว ตรงนี้ลงมาเป็น A B แล้วตรงนี้ก็คือ C เนี่ย strong B นะ แต่ว่า C มันแบบว่า C มันเกิน 161.8 ไหมเนี่ย น่าจะเกิน ลองวัดดู ก็โอเคนะ อยู่ใน range ที่ 88.6 นะ โอเค ก็อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถึงมันจะดูแปลกๆ แต่มันก็อยู่ในข้อกำหนดเนาะ ในกฎ คือไม่ได้ผิดกฎอะไรเนาะ ตรงนี้ที่มันลงมายาวอย่างนี้เนาะ นี่เราก็จะวางมาเป็น อันนี้จะเป็น correction flat correction flat คือลงมาเป็น A B C อ่ะ สมมติอย่างนี้ ในนี้ correction flat ก็จะมี A B C อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็น A B C อ่ะ รหัสของ correction flat ก็คือ ตรงนี้เนาะ 3 3 5 ฉะนั้น ขาลงมาตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นรหัส 5 ครับ ก็ต้องเป็น รหัส 5 เนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง 1 2 3 4 5 นะ จะเป็น 1 2 3 4 5 ก็ได้ หรือว่าจะเป็น ที่เป็น motif wave อ่ะ A B C X แล้วก็เป็น X A B C แล้วก็ X A B C อย่างนี้ลงมาก็ได้นะครับ ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้เขาเรียกว่า motif wave เนาะ เราต้องย่อ time frame เข้าไปดู อ่ะ อันนี้เราจะไม่ได้มาพูดลึกถึงตรงนั้น เราจะมาพูดถึง correction zigzag ว่าหลังจากเราเจอ correction zigzag แล้วอะ ตรงเนี้ย สิ่งที่ผมเห็นตรงนี้คือว่า มันเป็นขาลงเนาะ จบ wave 3เป็นขาลง เป็น correction zigzag wave 5 ต่อไปเนี่ย วัดจาก correction zigzag มาเนี่ย ต้องไม่ต่ำกว่า 78.6% อ่ะ เราก็จะสามารถเข้า position ตรงนี้ตามสัญญาณ Heikin นะครับ แล้วก็ take profit ตั้ง take profit ไว้ที่ 78.6% ตามกฎของ correction zigzag นะครับ ว่า wave ถัดไปจะต้องไม่ต่ำกว่า 78.6% อ่ะ คราวนี้ตรงนี้เรารู้ Elliott Wave อีก ว่าโอเค ตรงเนี้ยมันจบ wave 5 มันเป็น A B C ลงมาแล้ว พอ A B C ลงมาแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องมีส่วนเชื่อมต่อครับ เดี๋ยวผมย่อ time frame เข้าไปดูเนาะ อ่ะ A B C พอจบ C แล้วเนี่ยมันต้องมีส่วนเชื่อมต่อที่จะไปเป็น จะขึ้นไปเป็น wave 1อะเนาะมันจะต้องมีส่วนเชื่อมต่อ อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูส่วนเชื่อมต่อเนี่ยที่เป็น sideway เนี่ย sideway เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็น correction triangle ครับ correction triangle แล้วในรูปแบบของ correction triangle เนี่ยมันก็จะต้องเป็น A B C D E อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ถ้ามันขึ้นไปอย่างนี้ เป็น A ข้างบนอย่างนี้ เวลาขึ้นปรับ มันก็จะเวลาที่มันเกิด correction มันก็จะเกิดในทิศทางขาลงเนาะ จบ E ข้างบนก็จะต้องต่อ wave ด้านล่างเนาะ ว่าเป็นเนี่ย A B C D E แล้วก็เป็นขาลงต่อ หรือว่า มันจะเป็นอย่างนี้ A ข้างล่าง อ่ะ B ข้างบน อ่ะ สลับกันอย่างนี้ A B C D E อ่ะ มุด เป็นอย่างนี้ อ่ะเนี่ย correction triangle เนาะตรงนี้มันก็จะปรับตัวขึ้นเนาะ ปรับดีลงมาหน่อย อ่ะ อย่างเงี้ย มันก็จะปรับตัวขึ้นเนาะ อันนี้มันอยู่ในทฤษฎีอะไรครับ ก็คือทฤษฎีของไอตัวแป๊บนะ price action นะครับ เนี่ย จะอยู่ใน price action อย่างนี้นะ เนี่ยเป็นขาลงมานะ แล้วเป็น A B C เนี่ย A B C D E นะครับ แล้วก็ break out จาก correction แล้วก็ ราคาก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เรามา ดูปุ๊บเนี่ย เรารู้แล้วว่า โอเค ตรงเนี้ยยังไม่ใช่ขาขึ้น เนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะนับ wave มาแล้วจบ C แน่นอน จบ C นับมา 1 2 3 4 5 จบ wave C แน่นอน ตรงนี้เป็นส่วนเชื่อมต่อ sideway ก็คืออาจจะยังไม่ขึ้น ถ้า sideway เราก็เลือกที่จะมองมัน เราจะไม่เห็นกราฟฝั่งนี้เนาะ เราก็จะมองว่า เอ๊ะ มันจะเป็น correction triangle หรือเปล่านะครับ แล้วเราจะพิสูจน์ได้ไงว่ามันจะขึ้นเป็น 1 เลย หรือว่ามันจะเป็น correction triangle เพื่อที่จะ sideway ก่อน เราก็ดูตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยมันขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นมาแล้วย่อลงตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่บ่งบอกครับว่า มันเป็น จะยังเป็น sideway หรือ จะเป็นขึ้น 1 ไปขึ้น 2 ดูตรงนี้ครับ ดูตรงที่เนี่ยเป็น AB ตรงเนี้ย ตอนที่เรายังไม่เห็นกราฟฝั่งขวาเนี่ย เราอาจจะมองว่า เอ้ย จบ 5 แล้วตรงนี้ต้องเป็น 1 ย่อย 1 ย่อยว่า 1 ย่อย ย่อลงมา 2 ย่อยหรือเปล่า แล้วขึ้นไปเป็น 3 4 5 อย่างนี้หรือเปล่า แต่พอเรามาวัด วัดตรงนี้เนาะ จุดต่ำสุด จุดเริ่มต้นของเวฟ แล้ววัดขึ้นไป เนี่ย เห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันลงมาไม่ถึง 61.8% นะครับ เส้น 61.8 อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ 61.8% เนี่ย ตรงเนี้ยมันลงมาไม่ถึง 61.8% ฉะนั้นให้เราอนุมานได้เลยครับว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็น ABC มากกว่า 1 2 3 4 5 เนาะ เพราะว่ามันย่อตัวขึ้นปรับลงมาไม่ถึง 61.8% นะครับ เอาเว้น <laughs> โอเค ก็คือเนี่ยเราก็ ถ้ามันย่อตัวลงมาแล้วมันเกิดการกลับตัว นี่กลับตัวที่แท่งนี้เนาะ ดูไฮเคนประกอบนะครับ เนี่ยกลับตัวที่แท่งนี้ ปึ้ง กลับตัวขึ้นไป ไอระยะที่มันย่อลงมาเนี่ย มันไม่ถึง 61.8% ตรงเนี้ยก็ให้เรามองว่ามันเป็น ABC เลยครับ ได้เลยครับ เนาะ อ่ะ คราวนี้ตรงเนี้ย ถ้าเรามองว่ามัน ABC เนี่ย ขามันเล็กเนาะ การที่เราจะเล่นซื้อลองขึ้นไปตรงเนี้ย ขามันเล็ก ฉะนั้นเราดูให้ชัดก่อนครับว่ามันเป็น ABC แล้วมันจะปรับตัวลงมานะครับ อ่ะ ตรงนี้คือขาที่เราจะเล่น ตรงเนี้ยพอมันเป็น ABC ขึ้นมาเนี่ย เราพิสูจน์แล้วว่ามันเป็น correction zigzag จากตรงขึ้นปรับตรงเนี้ย ที่มัน retest ลงไปไม่ถึง 61.8% เนาะ เราก็จะอนุมานว่า ตรงเนี้ยมันคือ correction zigzag นะ อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันคือ corregtion zigzag นะ อ่ะ เนี่ยมันคือ corregtion zigzag นะครับตรงนี้คือส่วนที่เราเห็นฉะนั้นพอมันเกิดขึ้นปรับลงมาตรงเนี้ยเนี่ยเกิดขึ้นปรับลงมาตรงนี้ ปึ้งอ่ะตรงเนี้ยมันจะปรับตัวเป็นขาลง ฉะนั้น เราก็ เข้า order sell ครับตรงนี้ เราเข้า order sell ครับ Short เนาะ short ลงมาเนาะแล้วเราหา target นะครับโดยการที่เราวัดไอตัว corregtion zigzag ก่อนหน้าเนาะ วัดไป อ่ะตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันอ่ะเนี่ยครับ ก็คือให้เราตั้ง target ไว้ที่เนี่ย 78.6 ถึง 81% นะครับตรงเนี้ยเราก็วางเราก็ตั้ง take profit ไว้ครับ อ่ะ แล้ว ตรงเนี้ยราคามันก็เข้ามาแตะพอดีเลยครับ เข้ามาแตะตามทฤษฎีพอดีเลยเนี่ยเนาะเนี่ยตรงนี้ผมก็ take profit ไป take profit ไปนะครับ อ่ะตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ มันก็เป็น corregtion zigzag อีกครับ เนี่ย อ่ะตรงนี้ตัดขึ้น เนี่ย ตรงนี้ตัดลงมาเนี่ย retest ขึ้นไปไม่ถึง 61.8% นะฮะถ้าขึ้นไปถึง 61.8% มันจะเป็น correction flat นะครับ อ่ะตรงนี้ขึ้นไปไม่ถึงเนาะแล้วก็ขา C ที่ปรับจบลงมาเนี่ย ต่ำกว่า จุดต่ำสุดของ ขึ้น A นะครับตรงนี้มันก็เป็น corregtion zigzag อีกนะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เจอ corregtion zigzag อย่างนี้อ่ะวัด จากยอดของ จุดเริ่มต้นของ corregtion zigzag นะครับ แล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับ อ่ะแล้วเราก็วาง target ไว้ครับเนี่ย 78.6% ถึง 81% อ่ะอันนี้มันพุ่งทะลุขึ้นไปไม่เป็นไรนะครับอ่ะเนี่ยเปิด long แล้วก็ take profit ที่ 78.6% นะครับอันนี้ก็ได้กำไรมาอีกไม้หนึ่งนะครับอ่ะ เนี่ยคือการหากินกับ sideway นะครับของผมนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องระวังดีๆนะครับ มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปตลอดเนาะเราจะต้องเข้าใจเรื่อง Elliott Wave ด้วยตรงนี้มันจะเป็นไปได้กี่ครั้งก็คือ อ่ะ มันก็จะต้องเป็น A B C D E ตรงเนี้ยมันจะต้องจบ corregtion zigzag แล้วนะครับ จบ corregtion zigzag แล้วนะ อนุมานได้ว่าเนี่ยพอมันจบ E แล้วเนี่ย wave ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นคลื่น1แล้วนะครับคลื่น1แล้วก็ปรับลงมา2นะครับ ตรงเนี้ยเราก็ยัง จาก ไอตัว D มาถึง E เนี่ยตรงเนี้ยมันยังเป็น corregtion zigzag อยู่เนาะเราก็ยังวัด target เปิด long ตรงนี้ขึ้นไปเก็บกำไรตรงนี้ได้นะครับ โอเค เนี่ยมันก็ชนตรงเนี้ย take profit นะครับเนี่ย คราวเนี้ยตรงเนี้ยก็ให้ถือว่ามันจบ corregtion zigzag นะครับจบการ sideway นะครับ จบการ sideway เนาะตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ขึ้นเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ ตามการประเมิน ของผมมาเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็น wave 1นะครับ รอย่อมาเป็น wave 2ไม่รู้ว่า wave 1เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ไหน แต่มันไม่ต่ำกว่า 78.6% ที่วัดมาจาก ไอตัว corregtion zigzag ก่อนหน้าแน่นอนนะครับ คราวนี้เราก็ดูพอเรา take profit ตรงนี้ไปแล้ว เราก็ดูครับว่า เอ้ยมันไปปรับจบตรงไหนอ่ะสมมติมันไปปรับจบตรงเนี้ยชนกับแนวต้านแล้วลงมา retest อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมติลงมาตรงเนี้ย พอมันลงเนี่ยพอมันตัดลงเนี่ยเราก็วัดเลยครับ เราก็วัดเป้าหมายเลยว่าสมมติมันปรับจบตรงนี้เกิดสัญญาณการตัดลงตรงนี้ นะครับ เราวัดตรงนี้เลยว่า ตรงนี้เนาะจุดเริ่มต้น เนี่ย 61.8% ตรงเนี้ยวาง target ไว้เลย 61.8% ตรงนี้อ่ะเนี่ย มันขึ้นไปตรงเนี้ย สมมติเนี่ยอ่ะเราเปิด short ตรงเนี้ย สมมตินะ อ่ะเนี่ย เราก็จะได้ target แหละครับ แค่นี้เองครับ ก็เล่นเป็น wave ต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ นี่คือประโยชน์ของการ ใช้ Elliott Wave ครับ เราก็จะหา wave เล่นต่อไปได้เรื่อยๆครับ ใช้จุดเข้าตาม Heikin Ashi ครับ แล้วก็ Take Profit ตั้งไว้ได้ตาม หลักเกณฑ์ตามทฤษฎีของ Elliott Wave ครับ โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ <laughs> อันนี้ก็คือทำกำไรได้ไง ก็เลยเอาวิธีที่เล่นมาบอก นะครับ โอเค สวัสดีครับ